สวัสดีค่ะ Yui in Lund นะคะ วันนี้ก็มาป่าค่ะ จะมาดูเห็ดนะคะ วันนี้ก็มาสายมากนะคะ <laughs> เพราะว่าตื่นสายค่ะ แล้วก็ตอนนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ ใบไม้ก็ร่วงเยอะมากนะคะ ใบต้นไปเยอะเขาก็จะออกเหลืองๆ ก็จะมองยากพอสมควรค่ะ ว่าอันไหนเห็ดอันไหนใบไม้ <laughs> อย่างที่เห็นนะคะในตอนนี้
หนึ่งดอกซ่อนอยู่ นี่ โอ้ ก็ยังมีอยู่บ้างแหละ ต้องดูดีๆแหละ หนึ่งดอก หนึ่งดอก บางๆสวยๆเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ตรงทางเดินเลย อันนี้ไม่ได้เจอนานละ เอ้ย อ๋อ ตรงนี้คือที่เราเอาใบไม้กบไว้นี่เองนะคะเมื่อกี้ก็เจอนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดกล้องเพราะว่าคุยโทรศัพท์ค่ะ นี่เปื้อนนิดหน่อย ตอนนี้ฝนตกนะ กลบไว้นะคะ ตรงนี้มันจะมีไมซีเลียม เดี๋ยวเห็ดขึ้นอีก ไปต่อค่ะ ฝนตกแรงมากนะคะ มองเห็ดไม่เห็นเลย แล้วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยค่ะ เพราะฝนตกแรงมากก็เริ่มซาแล้วนะคะ มันก็สว่างขึ้นก็เลยเห็นดอกเห็ดบ้างแล้วค่ะ เอาร่มวางจิ้มไว้นะคะ นี่ จะดูทั่วๆกันค่ะ
นี่มาอีกป่าหนึ่งแล้วนะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไง ป่าเมื่อกี้ได้มาหน่อยนึงนะคะ นี่ให้ดูก่อน ได้มาครึ่งตะกร้าน้อยค่ะ <laughs> เพราะว่ามันหนาวแล้วเนาะ แต่เราก็อยากมาดูอะ เดินออกกำลังกายด้วยค่ะ ช่วงนี้หนาวแล้วขามันก็จะตึงๆ พอได้เดินแล้วมันก็จะรู้สึกดีอะค่ะ เราก็มีเห็ดเป็นแรงบันดาลใจเนาะ แบบว่าดูที่พื้นนะคะ ก็จะมองไม่เห็นเห็ดหรอกค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เป็นไร วันนี้มากับพี่เจี๊ยบนะคะ ก็เขาอยู่ป่านี้ แล้วเราก็ไปอีกป่าหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็กลับมาหาพี่เจี๊ยบแหละ เราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆ แล้วก็พอใกล้จะกลับแล้วเดี๋ยวค่อยนัดเจอกัน พาดูบรรยากาศค่ะ ป่าสวยมาก สวยมากค่ะ สีสวยมาก สวยงามอลามตามากนะคะ แดดออก ตอนนี้แบบถ่ายแบบย้อนแสงให้ดู
ดอกใหญ่มากให้ดู สุดยอด
เป็นตะกร้านี่มึง
โอ้ย นี่
เออ
โอ้ยดอกมันเริ่มแก่แล้วอ่ะ
มันเคยขึ้นนี่อ๋อรอบรอบนี้มันเคยขึ้น กูกูมาแค่ตรงนี้นะ
ยัง
เอ๊ะมึงเต็มตะกร้าแล้วไป
มากเยอะมาก สุดยอดมากนู่นอีกที่ตีนอีก ตีนเหยียบไปแล้วพี่เจี๊ยบ โอ้โห ไม่ใช่น้อยนั่นน่ะ โอ้โหเยอะมากค่ะเยอะมากเยอะมากสุดยอดมาก เป็นประวัติการเลยเสียงหลงเสียงไหล ไอเราก็วิ่งเลยวิ่งไม่ออกครับ ขาวิ่งไม่ไหวโอ้ย สวยมากอะ โอ้ยสีแบบสุดยอดมาก โอ้ยดอกนี้ขอเลย ความสวยงามโอ้โห สุดยอดมากนะคะ ดอกสวยมาก นี่ นี่นะคะผลงาน สุดยอดมาก นะคะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ยอมกลับบ้านกันค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งของถนนอุ้ยดอกสวยมาก สวยมากค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือผลงานของวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะได้หนึ่งตะกร้านะคะอันนี้ก็ขนาด หนึ่งลิตรหรือสองลิตรเนี่ยแหละค่ะเราคิดว่าน่าจะเป็นสองลิตรนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะจาก Yui in Lund ประเทศสวีเดนค่ะสวัสดีค่ะ